สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Eyes the Horror กันอีกครั้งแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาเล่นผีแม่มด แห่งคฤหาสน์ต้องสาป โอ้โห ไม่เหมือนคฤหาสน์ร้างจังวะ เดี๋ยวกุดบอยไว้ก่อนนะ สุนัขปีศาจเนี่ยเอากุดบอยไปไว้ก่อน มาขอเล่นโหมดปานกลางก่อนนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาเลย เครื่องมือพิธีกรรมปล่อยเริ่มแล้ว คืออะไร ต้องทำลายมันเหรอ โอ้แมปเหมือนกระสือเลย แมปโคตรเหมือนกระสือ อย่าบอกว่าใช้แมปเดียวกัน งั้นสบายบือสะดือสะดูบิ ถ้าเราเนี่ย ให้มันอยู่ในสีเขียวหรือเปล่าจริง เฮ้ยจริงด้วย อ่าเริ่มเข้าใจละ แกทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้ผีแม่มด ไปกันต่อ ช่วงนี้ <coughs> คืออย่าทำอะไรอย่าลืมบอกนะ เอาเอาหาเรื่อง เอา เอาพ่อเอาเรื่องด่าพ่อกู เอาด่าพ่อกู เอาพ่อด่าพ่อมึงสิ พ่อมึงตายไอ้สัส ด่าพ่อกู เอา ไอ้เหี้ยนี่ว่าพ่อกูตายไอ้สัส เอาเอากับกูเลยไหมล่ะไอ้เหี้ย เอากับกูเลยไหมล่ะว่าพ่อกูตายไอ้สัสเอ้ย ผีเหี้ยอะไรด่าพ่อกู ทำมันพูดด่าพ่อกูไอ้เหี้ย มึงเอาสักยกไหม เอาสักยกไหม ไอ้เหี้ย ด่าแต่พ่อกู อืมเอาไงของรักของห่วงหาย ของรักของห่วงมึงเหรอ ด่าพ่อกูตายไอ้เหี้ย ของรักของห่วงเหรอ ไป ไปเลยไอ้รักตุ๊กตา เอาเอาไหม เอาเอาเอา พ่อกูไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรด่าพ่อกูมาไอ้สัตว์เอาสักยกไหม เอาสักยกไหม อืม ไอ้เหี้ยเอามาแล้ว เอาสักยกไหมไอ้เหี้ย ต่อยกูไหม ต่อยกูไหม มันถือสากกระเบือมา ไอ้เหี้ยมันถือสากกระเบือมา เอาเอา พ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยด่าพ่อกู ไปแหลกเกมแหลกโดนสากกระเบือทุบหัว ด่าพ่อกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจัดการเลยเดี๋ยวถ้าเราเดินหลบรถเรา เมา ถ้า ถ้าไม่โดนคือเมา ถ้ากดไม่โดน ด่าเดี๋ยวพ่อกู เอากันสักยกไหมล่ะ อืมเอากันสักยกไหม มวยมวยเลยนะ เคยเรียนมวยนะ มาเถอะไม่เคยกลัว ผีโง่ โดนเตะก้านคอก็ล้มแล้ว รู้ไหม อืมข้าเป็นลูกศิษย์ บัวขาวเลยนะเต้ย เดี๋ยว เดี๋ยวลูกศิษย์บัวขาวเลย เจ้าจะมาด่าพ่อข้าอย่างนี้ไม่ได้ พ่อมึงตายไอ้สัสเอ้ย พ่อมึงตาย พ่อมึงตายไอ้เหี้ย ตายแต่พ่อกู เอ้า กดดูสีเขียวเฉยเลย หี พ่อมึงตาย เอาสักยกไหม เออ ไอ้เหี้ยด่าแต่พ่อกู เอากันสักยกไหม ไอ้เหี้ยว่าพ่อกูตาย เดี๋ยวโดนต่อยเลย
ที่เราต้องทำลายป้อม